แล้วตอนนี้เขาก็ชอบแบบมีลดแบบซื้อสิบแถมสิบอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาสมาสไปเลยจ้า เอาให้แบบสาแก่ใจ ผึ้งทับทิมมะเขือเทศอะไรอย่างงี้ ก็เลยรู้สึกว่าแบบสุขภาพดีมากต่อใบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับดรีมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องตกใจไปยังไม่ได้ถึงฮาโลวีนใดๆ เพียงแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้แต่งหน้านั่นเอง หน้าสดยิ่งกว่าปลายนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบล้างหน้าเสร็จแล้วมีโบน้องกระต่ายเรียบร้อยนะคะ วันนี้ดรีมก็จะมาโชว์นะคะว่าแบบเฮ้ยเป็นผู้หญิงเรามันแบบลำบากแค่ไหนกว่าจะได้นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Night Routine กิจกรรม กิจวัตรประจำวันของดรีมเอง ผู้ชายอาจจะคิดว่าผู้หญิงแบบเราคือกลับมาแบบล้างหน้าสระผมนอนเลย บางคนแบบล้างหน้านอนเลยหรืออาบน้ำนอนเลย ไม่จริงจ้า ต้องแบบล้างหน้าล้างเครื่องสำอางบำรุงหน้ามาสก์หน้านู่นนี่นั่นกว่าจะได้นอนคือเป็นชั่วโมงอะขั้นตอนแรกนะคะ ล้างด้วยแบบโฟมใดๆต่างๆที่แบบทุกคนมีนะคะหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ดโทนเนอร์ด้วยกันค่ะ เป็น Laneige ตัวนี้นะคะ ตัว Laneige ตัวนี้เป็นตัวที่ดรีมแบบไม่แพ้จริงๆนะคะ ก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบโอเคมากๆ ด้วยความที่มันเป็นแบบแบรนด์เกาหลีอะเนาะ เราจะรู้สึกถึงความแบบเป็นธรรมชาตินิดนึงนะคะ ส่วนสำลีที่ดรีมใช้ Artistry ตัวนี้นะคะสำลีแผ่นทำความสะอาด texture เขาค่อนข้างที่จะแบบ เนี่ยคล้ายๆผ้าคล้ายๆทิชชู่เลยอะ่ะ ก็คือจะไม่ได้เป็นขุยแบบมาให้แบบติดขนตานะคะ หยดโทนเนอร์นะคะ ลงบนสำลีแบบนี้ เช็ดทำความสะอาดใบหน้าอีกหนึ่งรอบนะคะ in case ว่าเราแบบล้างหน้าไม่สะอาด เราเช็ดหน้าแล้วน่าเกลียดมากเลย แม่จะชอบถามว่าทำไมชอบทำปากแบบ อย่างเงี้ย หลังจากที่แบบโอเคเช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะดรีมก็จะมาสก์หน้า คือเป็นคนชอบแบบมาสก์หน้ามากเลย ตอนแรกอะชอบใช้ตัวนี้มากนะคะ เป็น Color Clay Mask นะคะ ซึ่งเขาจะมีหลายสีมากๆ แบบสีเขียว สีชมพู สีฟ้า อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวที่ดรีมใช้ก็จะเป็นตัวสำหรับ Hydrating ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของ Innisfree นะคะ แล้วล่าสุดอะดรีมก็ไปได้ตัวนี้มาเป็นของ Innisfree เหมือนกัน วันนี้เลย เนื่องจากเพื่อนอะฝากซื้อเยอะมาก เพราะว่าตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าแบบสำหรับคนที่มีรูขุมขน คือดรีมเป็นคนที่มีรูขุมขนตรงจมูก ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ตรงแถบบริเวณแก้มตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้มันสามารถแบบช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็แบบช่วยขจัดพวกแบบสิวเซียนรอยดำๆต่างๆ บนใบหน้านะคะดรีมก็เลยลองซื้อมาใช้ดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาเริ่มมาสก์หน้ากันเลยนะคะ ตัวที่ดรีมจะใช้ลงทั่วบริเวณใบหน้านะคะ ก็จะเป็นตัว Clay Mask ตัว Hydrating ตัวนี้นะคะ แต่บริเวณจมูกดรีมจะลงตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็น Pore Clay Mask ตัวนี้เลย มา พอบีบออกมาแล้วนะคะ texture เขาก็จะเป็นแบบ แน่นๆ ประมาณนี้นะคะ คือเนื้อตัวเนี้ยเขาค่อนข้างที่คล้ายๆครีมมากๆ ซึ่งดิมว่าหลายคนอ่ะคงจะเคยใช้ตัวนี้แล้วเพราะว่าเขาออกมาแบบก็สักพักแล้วแหละ <laughs> ซึ่งก็ใช้ตัวนี้มาตลอด พอรู้สึกว่าแบบเออมันก็ดีอยู่นะ คือเนื้อเขาเนี่ยสังเกตได้ว่าจะแบบคือเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ มันคล้ายๆเป็นแบบเนื้อครีมเลยแหละ ถ้าใครมีหลายสีอ่ะสนุกมากจริงๆ มันเหมือนแบบงานศิลปะบนใบหน้า เสร็จแล้วนะคะ สีฟ้าต่อไปเราจะมา ดูเนื้อเจจูสี ที่เป็นตัว Pore Clay นะคะ ที่ดิมบอกไปว่าเขาแบบช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ รอยแบบจุดด่างดำต่างๆนะคะ คือด้วยความที่ดิมบอกว่าเขาล้างยากจริงๆเพราะเนื้อเขาค่อนข้างที่จะแบบ โครน โครนมากๆจริงอะเป็นเนื้อแบบ แบบนี้เลยนะคะ คือค่อนข้างที่จะแบบเหนียวและหนามากเสมือนแบบเอามือควักโคลนมาใส่กระปุกจริงๆอะ เนี่ย นี่นะคะ แล้วก็จะดิมก็จะชอบทาเนี่ยบริเวณจมูกนะคะ เพราะว่าจมูกดิมรูขุมขนกว้าง จะให้ดูว่าคือเนื้อเขาค่อนข้างที่จะเนี่ยเห็นปะตรงนี้ก็คือจะเป็นรูขุมขนของดิมเองนะคะดิมก็จะทา เขาไปแบบเคยทาไปด้วยดูทีวีไปด้วย เหมือนพูดมากอะโคลนเข้าจมูก <laughs> ทาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ก็คือธีมฮาโลวีนนั่นเองค่ะ <laughs> เราก็จะรอให้เขาแบบแห้งสักพักหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ดิมก็อาจจะพูดไม่ค่อยสะดวก เพราะว่าแบบหน้าก็จะเริ่มแบบตึงๆไปนิดนึง เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ สิบห้า นาที สิบ นาทีนะคะ ให้เขาแบบแห้งพอที่จะแบบตึงนิดนึงนะคะ แล้วเราจะไปล้างออกกันนะคะ ค่ะ <laughs> ตึงยิ่งกว่าโอเวอร์ท็อกอีก <laughs> โอ๊ย ยิ้มมากแล้วหน้าตึง <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณเกือบเกือบสิบนาทีนะคะ หน้าเราก็เริ่มแบบตึงโป๊ะมาก คือหน้าตอนนี้ก็คือแบบเริ่มแห้งแล้วนะคะ ตรงบริเวณจมูกก็คือแห้งมาก ซึ่งไม่สามารถขยับปากบนได้แล้วนะคะ เราก็จะไปล้างออกกันเลยนะคะ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่จบนะจ๊ะ เราจะทำการมาสก์หน้าต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาสก์เพื่อแบบบำรุงผิวหน้านะคะ วันนี้ดิมก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ สูตร Pearl ของ Etude House นั่นเองค่ะ คือจะบอกว่ามาสก์มีหลายยี่ห้อหลายแบบหลายแบรนด์หลายกลิ่นหลายสีหลายรสหลายอะไรมากเลย ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้ดิมก็จะชอบแบบกลิ่นของ Etude กลิ่นเขาแบบไม่ค่อยแรงมากแล้วส่วนมากมันก็จะเป็นแบบพวกแบบผึ้งทับทิมมะเขือเทศอะไรอย่างงี้ ก็เลยรู้สึกว่าแบบสุขภาพดีมากต่อใบหน้านะคะ แล้วตอนนี้เขาก็ชอบแบบมีรสแบบซื้อสิบแถมสิบอะไรอย่างเงี้ยคือมาสก์มาสก์ไปเลยจ้า เอาให้แบบสาแก่ใจ มันก็จะเป็นมาสก์เจลเจลใสๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยแบบบำรุงผิวหน้าให้ขาว ความจริงแล้วอะอยากให้แบบสักแบรนด์หนึ่งอะทำแบบมาสก์บำรุงคอบ้างเนาะ บำรุงหน้าเราหน้าขาวแล้วอะเหลือแต่คอ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราทำการแบบโอเคซับหน้าจากการมาสก์หน้าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทาครีมบำรุงกันนะคะ ตัวที่ดิมใช้ก็จะเป็น Laneige ตัวนี้นะคะ เนื่องจากวันนี้แบบรู้สึกหน้าก็คือรับสารแบบทุกอย่างมาเรียบร้อยเติมเต็มดิมก็จะทาแค่มอยเจอไรเซอร์นะคะบำรุงก่อนนอนนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะทานี้บริเวณบนใบหน้านะคะ เพื่อให้แบบผิวเราชุ่มชื้นนะคะ ยังไม่เสร็จต่อไปเราก็จะทานี่นะคะ ก็จะเป็นนีเวียตัวที่ดิมใช้เป็นนีเวียรสพีชนะคะ ตัวนี้ทำให้ปากเราชุ่มชื้นเนื่องจากปากแบบเป็นคนที่ปากแห้งแห้งมากนะคะ เวลาทาลิปสติกก็จะไม่ค่อยอยู่ก็เลยจะบำรุงด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ต้องการจะทิ้งกายหยาบลงบนเตียงแล้วนะคะ คือแบบสภาพแบบไม่ไหวแล้ว ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย รีบปะ <laughs> รีบจริงแบตกล้องจะหมด <laughs> ไปกันนะคะ